การออกแบบบาร์โค้ดเองนะครับ ในกรณีที่เราต้องการออกแบบบาร์โค้ดเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ก็มาที่ ฟันเฟืองนะครับ แล้วเลือกกำหนด บาร์โค้ดเองนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ที่เราตั้งค่า default มาให้ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเพียงพออย่างมากแล้วครับ น้อยน้อยร้านนะครับ น้อยคนนะครับ ที่ต้องการจะกำหนดบาร์โค้ดเองนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อบางร้านต้องการบาร์โค้ดที่ไม่เหมือน กับที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ มาตั้งค่าบาร์โค้ดนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับ ก็มาที่เมนูสุดท้าย ก็มีขนาดความกว้างนะครับของ ขนาดบาร์โค้ดนะครับ ความกว้างความสูงนะครับ แล้วก็มีขนาดตัวอักษรนะครับ รูปแบบบาร์โค้ดนะครับ จะให้เป็นโค้ดแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็กรอกลงไปนะครับ แล้วก็ความกว้างระยะห่างของบาร์โค้ดนะครับ ความกว้าง ขนาด นี้เราก็กรอกลงไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถติ๊กได้นะครับ ว่าจะให้แสดงชื่อสินค้าไหม แสดงบาร์โค้ด นะครับ แล้วก็แสดงราคาสินค้าอะไรประมาณนี้ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด พิมพ์ได้เลยนะครับ กดพิมพ์ได้เลยนะครับ นี่ก็ไม่ยากนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าที่เราทำมาให้ก็เพียงพอต่อความต้องการแล้วนะครับ